สวัสดีครับ นายวชิรพงษ์มหาวัฒนปรีชานะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง แบบสำรวจข้อมูล ที่ชอบคนชอบดื่มแอลกอฮอล์จาก Google Form นะครับ ที่ได้ทำไปแล้วนะครับ นี่นะครับสำรวจออกมาได้เท่านี้นะครับ จากการประเมินนะครับ เพศชายนะครับ มี สี่ คน เพศหญิงมีเจ็ดคนนะครับ ใช้คำว่า if นะครับ และรวมกันมาได้ สิบเอ็ด คนนะครับ นักศึกษานะครับมี แปด คน แม่ หนึ่ง คน ผู้ปกครอง หนึ่ง คน ผู้บริหาร หนึ่ง คนนะครับ มีรวมแล้ว สิบเอ็ด คนเหมือนกันนะครับ หน่วยงานนะครับ หรือคณะนะครับ อุตสาหการนะครับ สอง คน วิศวะเอกการแสดง หนึ่ง คน อื่นๆ หนึ่ง คน อุตสาหการ สอง คน วิศวกรรม สอง คน อุตสาหการ หนึ่ง คน วิศวกรรม หนึ่ง คน และเจ้าของร้านนะครับ อีก หนึ่ง คนนะครับ วุฒิการศึกษานะครับ ปริญญาตรีนะครับ เจ็ด คน ปริญญาเอก สอง คน และต่ำกว่าปริญญาตรี สอง คนนะครับ อายุเฉลี่ยที่ประเมินได้นะครับ คือ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ จากแบบสำรวจข้อมูลนะครับ ห้า นะครับ คือชอบ สี่ คือ ชอบ ห้า ชอบมาก สี่ เฉยๆนะครับ สี่ ชอบ สาม เฉยๆนะครับ สอง ชอบน้อยก็ หนึ่ง ไม่ชอบนะครับ จากการประเมินนะครับ วอดก้านะครับ ของคนแรกนะครับ ก็คือชอบหมดเลยนะครับ คะแนนรวม สี่สิบห้า นะครับ ก็คือชอบหมดเลย คนที่สองนี่คือ ค่าเฉลี่ยออกมาได้ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็คือธรรมดาคือชอบนะครับ คนที่สามนะครับ เฉยๆนะครับ ผมจะเรียงลงมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีคนหนึ่งนี่ชอบน้อยมากนะครับ วัดระดับความพึงพอใจครับ ผมใช้ lookup นะครับ ตามนี้ครับ lookup คุมข้อมูลทั้งหมดนะครับ และตรงนี้สามารถดูได้จากกราฟนะครับ ว่าต่ำกว่าปริญญาเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปริญญาเอกเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ปริญญาตรีเนี่ย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนมากจะอยู่ในอายุปริญญาตรีนะครับ สถานะตรงนี้ก็ส่วนมากก็เป็นนักศึกษาหมดนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ